สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะ เอานะ ลูกลูกชายคนโต ลูกชายคนโตบอกไปไม่ได้แม่หนาวมาก จะเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเร็ว รอแม่ด้วย แป๊บ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยว นี่เลียว โอ้ย โอ้ มานี่มานี่มานี่ก้ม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  เอา เดี๋ยว เดี๋ยวตกล่อง อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นค่ะ แล้วก็หิมะก็เริ่มละลายแล้วเห็นไหม อ่าหิมะที่เกาะรถก็เริ่มใหญ่ลงไป หิมะที่เกาะหลังคาก็เริ่มเหมือนกัน สวัสดีค่ะ คุณวรัยวัน คุณนิพาพร สวัสดีค่ะ เห็นนะ ไป หิมะบนหลังคาก็เริ่มจะละลายละลายลงมาแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ เมื่อวานเมื่อก่อนถือว่าอากาศเย็นมากเลยจ้ะ ถึงลบ ลบสิบกว่า ลบสิบเจ็ดก็มี บางมือ ใกล้ได้กลับบ้านเราแล้วนะคะ แม่ขวัญกลับ กลับ วันจันทร์จันนาจ้ะ จันนานะ แม่ขวัญกลับไทยวันจันทร์หน้านะจ๊ะวันที่วันที่สิบเก้า กลับไทยวันที่สิบเก้านะจ๊ะ หิมะหิมะถือว่ายุบไปเยอะจ้า ไว้บอยบ่ใกล้เหมือดพร้อมละแม่ค่ะ เพราะอุณหภูมิติดลบลงมาอีกนะทุกคน เห็นว่ารถยังเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งเกาะกันอะ รถยังเป็นน้ำแข็งเกาะกันเลยนะคะ แม่ขวัญกลับมายังไม่รู้ว่าจะหมดจะหมดหรือยังนะหิมะ แม่ขวัญไปไทยประมาณไปไทย มันมาเพิ่งแล้วก็เกือบยี่สิบสี่มื้อจ้ะ สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะพี่หนูพวงสวัสดีจ้า กับวันจันทร์นาจ้าวันจันทร์ที่สิบเก้านะพี่หนูพวง ขอบคุณหลายๆจ้าบ่บ่แม่นบ่แม่นจันทร์มื้ออื่นเด้อค่ะจันทร์นาจันทร์นา <laughs> โอ้ยสวยมากแดดออกนะมื้อนี้ มื้อนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณลบหกลบเจ็ดนะทุกคน ลบหกลบเจ็ด หิมะยังแบบว่า ยังเยอะอยู่ พี่เปเล่ออกมาแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้กลับเข้าไปแล้ว หนาว หนาวไส้ไส้หันหันตูดกลับเข้าบ้านเลย แดดออกแล้วก็อุณหภูมิเย็นๆนะจ๊ะ มีลม มีลมนี่จะหนาวกว่าปกติอีกนะ <laughs> เฮ้โทมัส <laughs> นี่ มีมีมีฝรั่งเขามาบอกว่าเมาค้างบ่เห็นบ่อ้ายบ่ได้บ่ได้ดื่มหลายนะเมื่อคืน เมื่อคืนไปงานวันเกิดสองงานเลย ไปงานวันเกิดแม่ป้า อ่าพี่สาวแฟนนะอยู่กลางเมือง อยู่แยบเล่ แล้วก็ไปต่อบ้านไทย ไปไปไปเต้นบ้านไทยนะไปเต้น โอ้ แม่ขวัญกลับมาสวีเดนนี่ยังบ่รู้ว่าหิมะสิหมดบ่ค่ะคุณนิพาพรเพราะว่า แหมยอดริกลีแต่นะโทมัส เพราะว่าแม่ขวัญกลับมากลาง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 ๆมีนาเนาะค่ะ กุมภามีนา อากาศนะอาจจะยังเย็นแล้วก็มีหิมะอยู่ ปีนี้ เบิ่งแล้วเป็นตาอุ่นเป็นตาหนาวลากยาวค่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน ครับผมพุ่น พี่หนูพวงหลานสายเจ้ามวลหลาย เปเล่ไม่ไหวเปเล่หนีกลับบ้านไปแล้ว นี่พามาเบิ่งบรรยากาศสวยๆแถวนี้แหละจ้ะ เห็นไหม สีแทบเรียกว่าสีจริงตาม ธรรมชาติมีฝนตกมาบางช่วงนะทุกคนเฮ็ดให้แบบ หิมะยุบไปเยอะมากหิมะหิมะยุบไปแบบ แทบจะเรียกว่าเกินครึ่งนะ สวัสดีค่ะคุณเบนมาสวัสดีจ้า มามามา <laughs> เดี๋ยวกลับไทยกลับมายังบ่รู้ว่าหิมะสิหมดแน่บ่นะ จันทร์หน้านะคะจันทร์ที่สิบเก้านะ กับบินเรากาถึงเมืองไทยนะจ้าวันที่ยี่สิบจ้า ถึงเมืองไทยวันที่ยี่สิบนะ น่าจะฮอดขอนแก่นน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงอะจ้ะ ไปไหนล่ะลูกบ่ไป บ่ฉันได้ได้เลือกเขาป่ากันเด้นี่ บ่ไปบ่ไปบ่ไป อยู่ตามถนนก็พอแล้ว ถนนเข้าป่าเฮา ถนนเข้าป่าของเรานี่เอง โอ้ย Tack, tack, tack så mycket Thomas. Jag är där. Dricka lite bara. แฟนน้องน้อยนะเข้ามาถามเพราะว่าน้องน้อยเป็นคนขับรถนะเมื่อคืน แม่ขวัญก็ดื่มไปเล็กน้อย <coughs> ไปแซครับเอาละอีแม่หนาว ลบหกนี่ก็ถือว่าพอทนนะทุกคนอุณหภูมิถือว่าบ่บ่หนาวหลาย มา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  ตอนนี้เนี่ยประมาณ สวัสดีค่ะคุณสมใจสวัสดีจ้า หนูจะไปไหนกลับมาบ่ปะมาบ่กลับเร็วๆตอนนี้ประมาณ สิบโมงเช้าได้ปะ น่าจะนะ เก้าโมงกว่าสิบโมงนี่แหละประมาณสิบโมงเช้า แต่เว้นหัวก็ขึ้นนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบช่วงกลางวันก็เริ่มเริ่มยาวขึ้น ถ้าโชคดีวัน จันทร์วันอังคารอาจจะเห็นแสงเหนือนะ ถ้าฟ้าเปิด เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน บ่หนาวสิลิโอเสื้อก็บ่ใส่ ลิโอลิโอบ่ค่อยหนาวนะทุกคนนะ เขาจะเป็นเด็กขนยาวนะเขาจะไม่ค่อยหนาว หนาว สำรวจ อย่างเป็นจริงเป็นจัง หิมะตกลงมาโพอีกนะทุกคน มีรู หิมะตกลงมาอีกเมื่อวานเมื่อก่อนนะ พอได้เป็นขาวๆ ปิดที่แบบสกปรกสกปรกหน่อยนึง ก็จะลงเรื่อยๆอยู่ ค่ะ จังหวะ อ๋อ <laughs> คุณเบนมา มีคนขับรถ บ่ได้บ่ได้จัดเต็มปันไดค่ะเมื่อคืน <laughs> บ่ได้จัด บ่เมาบ่เมา มาลูกมา เดี๋ยว หาอย่าง เพื่อมีสัตว์ป่าแม่เพื่อมีสัตว์ป่า มาเร็วมาเร็ว บางทีบางทีก็จะปล่อยเขานะบางทีก็ปล่อยเขาแลน บางทีก็บ่ปล่อยสิแหละเพราะว่า อีแม่อีแม่อยากกลับเร็วขี้ข้านถ่าลูกชาย ถ่าลูกชายเขาห้องนงห้องน้ำนะ อืม แดดเขาแดดแรงนะทุกคน โดยเฉพาะแดดแล้วก็แดดมาสะท้อนกับแสงขาวๆของหิมะนะ แล้วเขาจะแสบตามาก แสบตานะ ไงดีว่าใครเนี่ย ได้ค่ะ <coughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ มามาลูกมา เร็วๆเร็วๆพี่แม่ อีแม่เริ่มหนาวแล้ว แม่ขวัญจะติดนิสัยบ่ค่อยใส่ถุงเท้า <laughs> ใส่บูทอยู่แต่ว่าบ่ใส่ถุงเท้า <laughs> อยู่ในบ้านเนี่ยบ่ค่อยใส่ถุงเท้าจ้ะ โอ้ย แดดส่องหน้า แดดส่องหน้านะทุกคน สุดๆอากาศก็ถือว่า อากาศดี ลม แต่ว่าลมเฮ็ดให้หนาวนะลบหกนี่ลบหกนี่โอเคนะคะบ่หนาวหลายแต่ว่ามันมีลมไงลมเฮ็ดให้หนาวขึ้น อืม ไหนขอบคุณมากค่ะคุณเบนมาขอบคุณมากจ้า หลานชายเจ้าเนี่ยห้าวสุดๆห้าวสุดๆห้าวเป้งสุดๆ เนี่ยพอมามาเขาก็ออกมายืนข้างนอกอยู่นี่นะ สามสามตัว ฟังทั้งนนจะเยอะค่ะนี่นะ มาเขามีเสือคุ้มนะทุกคน เขาจะมีเสือคุ้ม กันหนาว เขาก็น่าจะทนได้ละมั้งมาเขา ไม่เห็นจม <laughs> มาบ่เห็นจมสงสัยทนได้ บ้านแกจะหลังตะเมาะตะแมะนะจ๊ะ หน้าหนาว หิมะยุบไปเยอะนะยุบไปแทบแทบจะว่ายุบไปเป็นครึ่งเลยนะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิ มีช่วงหนึ่งอุณหภูมิบวกค่ะ อุณหภูมิเป็นบวกบานถนนก็จะลื่น ลื่นลื่นหัวแตก แต่ว่าช่วงนี้ดี ดีแล้วพอเริ่มเย็นลงมาจังสีโดนๆก็จะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นขึ้นไม่สูงนะจ๊ะพระอาทิตย์ขึ้นบ่สูงจ้ะทุกคน ก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้าขอบคุณมากๆนะจ๊ะเขามาอยู่เป็นหมู่มาคุยมาเว้ามาจากับแม่ขวัญ เพราะว่า มีกำลังใจ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็ทาหน้าฮ้อนคือเก่ากะไปลุยป่ากันคือเก่านะคะช่วงนี้กะ เบิ่งหิมะไปก่อน ไหม หิมะช่วงนี้นี่ หิมะที่ตกหลังสุดเขาจะเป็นเม็ดเม็ดโตๆนะทุกคน เม็ดโตๆแล้วก็เนี่ยที่ตั้งชั้นขึ้นนี่ก็เพราะว่าอุณหภูมิด้วยนะ นะ เรียกว่า เม็ดค่อนข้างหยาบ ไปไป ไปไป ถังนี้ถังเขียวเขาจะไปเผานะ ก็เขาก็จะเลือกก่อนเผาถังน้ำตาลเขาจะไปทำทำปุ๋ยไปทำดินไปทำดิน ไปทำดินมาขาย แต่ยังว่า ถังขยะอันนั้นเป็นของหลังใหญ่ๆข้างบ้านนี่ค่ะ ก็จะถังใหญ่หน่อย แต่ว่าอย่างพวกพลาสติกแน่กล่องแน่จังสิค่ะ พลาสติกกล่องแล้วก็ซุ้มโลหะต่างๆเขาก็จะแยกอีกต่างหากนะ ส่วนมากก็จะแยกไว้ จังบ้านแม่ขวัญจะแยกแยกไว้ในบ้านแล้วก็ ถ้ามันเยอะๆเราก็ค่อยเอาไปทิม คือกันก็พวกของ ของเก่าจังสิค่ะเฮาก็ไป เอาไปทิมตรงรีไซเคิล เขาก็จะเอาไปขายเขาก็จะไปแยกแล้วก็เอาไปขายอีกเทื่อนึง ของเป็นขายเป็นของมือสอง อย่างตู้ ตู้ทิมเสื้อผ้ามือสองก็จะมีมีอยู่ทั่วไป ตามห้างตามอย่างสิค่ะจะมี แม่ขวัญก็มักมักคือมักมักซื้อของมือสองเงื่อนค่ะ คนคนไปคนไปอัน คนไปเขาแน่แล้วก็ซื้อกลับมาแน่ค่ะ เป็นปกติ เห็นไหม จากนี้ก็ถังขยะโซนบ้านแม่ขวัญ บ่ใหญ่ซ้ำบางหันนะถังเขียว แต่ว่าถือว่าใหญ่ขึ้น อันนั้นเป็นถังทรายเห็นไหมคะ ถังทรายจะเป็นกรวดเป็นก้อนกรวดนะคะที่เขาเอาไว้โรยเวลามันมือแห้งๆพอแล้วลูกมา เวลามันมือแห้งๆเขาจะไว้โรยกันลื่น โรยกันลื่นนะ พออุณหภูมิเป็นบวกมาหิมะเริ่มละลายสิแบบลานสเก็ตเลย เฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไล่ไล่น้ำแข็งเกาะรถ สวยหรือเปล่า นี่ถือว่าเกาะเยอะมากเลยนะรถรถแม่ขวัญ นะ เดี๋ยวจะเป็นลายน้ำแข็งนะทุกคน ลายก็ใช้ได้อยู่บ่ถือว่าบ่ถือว่าสวยปานใดแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ ลายน้ำแข็งแต่ละช่วงอุณหภูมิก็จะต่างกัน ตัวเนี้ยกระจกรถหน้ารถแม่ขวัญจะเป็นน้ำแข็งเกาะเลย บ่แม่นแค่ทั้งนอกเลยค่ะทั้งในน้ำ ยามเขาเปียกๆเข้าไปเห็นบ่ค่ะ บานวันยามสตาร์ทรถทั้งในห้วนนั่นบ่ทั้งในก็จะน้ำน้ำทั้งในละลาย บานยามจังซี่แหละยามเย็นๆจังซี่ก็จะเป็น เป็นแบบว่าคราบน้ำแข็งเกาะทั้งข้างนอกข้างใน เอาอย่างลูก โอ้ย ไปแล้วคุณหลานชายมือเจ้า ไปไปเข้าบ้าน หนาว สวัสดีค่ะ คุณเล็ก สวัสดีค่ะ น้องปลื้ม สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณ พริมยุดาวะจ้ะ อ่านไปเรื่อยเด้อ โอ้ เดี๋ยวจะพยายามนะจ๊ะพี่ พี่หนูพวง อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมบ้านเฮาหนาสามีนะ ตู้ทิ้งเสื้อผ้าอยู่นี่อยู่นี่จะมีแบบทั่วทั่วไปเลยตามตาม ตามห้างใหญ่ๆตามเมืองใหญ่ๆจะมีเยอะ จะพยายามจ้า พี่หนูพวงเดี๋ยวพยายามลง ช่องสองหนุ่มมานี่มา มามาพอแล้ว ไปนั่งเผาอย่างบานโอ้ยทางนั่งเฮ็ด music อยู่หลานไส้มาเจ้า <laughs> นั่งเฮ็ด music ออกมาโดนๆก็จะน้ำมูกจะเริ่มไหลอ่ะนั่งน้ำกัน นั่งน้ำกัน โอเคค่ะก็จังใดก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ ที่เขามาคุยเขามาเว้ามาจ๋า ช่วงนี้ก็ช่วงสะสมไขมัน <laughs> เป็นตานายช่วงสะสมไขมันนะคะ นี่ หลานไส้มือเจ้า จักนั่งเฝ้าหยัง โอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ้าเดี๋ยวค่อยพอกันไหมเดี๋ยวพอกันเร็วๆนี่อยู่เมืองไทยเลยค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้า แต่ก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพลำลำรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะบ๊ายบายพอกันไหมจ้า ใส่ละหลานใส่